กลับมาเจอกับลุงตุ้ยอีกแล้วนะครับ ในรายการคืนหลอนตำนานลับ คืนนี้ลุงมีเรื่องโคตรพีคมาเล่าให้ฟังเลย เป็นเรื่องที่น้องคนหนึ่งส่งมาทางไลน์ น้องแกบอกว่าแกเป็นคนขับแกร็บกะดึกครับ คือทำงานตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าเลยนะ ชื่อเรื่องก็แบบฟังแล้วขนลุกเลยว่ะ ชื่อว่าเสียงลากเท้าในบ้านเช่า เรื่องมีอยู่ว่า น้องคนนี้แกหาบ้านเช่าที่ราคาไม่แพงมากนัก เพื่อเอาไว้นอนพักผ่อนตอนกลางวัน จนไปเจอประกาศเช่าบ้านหลังหนึ่งในซอยเก่าๆที่แบบเงียบสงบโคตรๆบ้านเป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับ ดูภายนอกก็เก่าๆหน่อย แต่ข้างในก็ยังพออยู่ได้ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าที่อื่นจนน่าตกใจเลยว่ะ แกก็เลยตัดสินใจเช่า คืนแรกๆที่ย้ายเข้าไปก็ไม่มีอะไรหรอกครับ น้องแกทำงานกลับบ้านมาเหนื่อยๆก็หลับเป็นตายทุกวัน จนกระทั่งคืนที่สี่ห้านี่แหละครับ แกกลับจะขับแกร็บตอนตีสาม กำลังจะเข้านอนอยู่ในห้องชั้นล่าง จู่ๆก็ได้ยินเสียงประหลาดดังมาจากชั้นบนของบ้าน มันไม่เหมือนเสียงคนเดินนะเพื่อนๆ แต่มันเป็นเสียงที่เหมือนมีอะไรบางอย่างถูกลากไปตามพื้นไม้ ครืด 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 เสียงมันดังช้าๆเป็นจังหวะและหนักหน่วง ตอนแรกแกก็คิดว่าคงเป็นเสียงบ้านเก่าตามปกติเลย พยายามข่มตาหลับไป แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่องจนถึงเช้า ตั้งแต่นั้นมา เสียงนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแกเลยครับ ทุกคืนที่กลับถึงบ้าน แกจะได้ยินเสียงนั้นเสมอ แกพยายามจะเดินขึ้นไปดูหลายครั้งนะ แต่ทุกครั้งที่กำลังจะถึงบันได เสียงนั้นก็จะหยุดไปอย่างไร้ร่องรอย จนคุณชัดเริ่มรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปคงต้องบ้าตายก่อนแน่ๆ คืนหนึ่ง คุณชัดตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาไม่เคยกล้าทำมาก่อน เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดกล้อง แล้วค่อยๆเดินขึ้นบันไดไป เสียงลากเท้ายังคงดังอยู่ดังเดิม คราวนี้มันดังมาจากห้องนอนที่ไม่ได้ใช้งานซึ่งอยู่ตรงหัวบันไดพอดี คุณชัดรวบรวมความกล้าทั้งหมด แล้วค่อยๆเปิดประตูห้องนั้นออก ภายในห้องว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลยนอกจากความมืด แต่แล้วกล้องในโทรศัพท์ของแกก็กลับจับภาพบางอย่างได้ เป็นรอยเปื้อนสีดำจางๆที่ลากเป็นทางยาวไปทั่วพื้นไม้ในห้อง ซึ่งเป็นรอยที่เกิดจากการลากซ้ำๆมานานหลายปี ตอนนั้นคุณชัดก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ เลยตัดสินใจไปถามคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้าน ถึงได้รู้ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว บ้านหลังนั้นเป็นบ้านของสามีภรรยาคู่หนึ่งเมื่อหลายสิบปีก่อน สามีป่วยเป็นอัมพาตครึ่งตัว คุณชัดก็เลยถามไปว่า แล้วเสียงที่เขาได้ยินมาตลอดมันคือเสียงอะไร ลุงแก่ในหมู่บ้านก็บอกว่า มันคือเสียงที่ผู้เป็นสามีพยายามลากตัวไปมาในบ้านตอนกลางคืน เพราะเขาถูกลูกหลานทอดทิ้งเอาไว้ในบ้านหลังนั้นเพียงลำพัง จนกระทั่งขาดใจตายไปในที่สุด คุณชัดถึงกับตัวชาไปทั้งตัวครับ เขากลับมาที่บ้านอีกครั้ง คราวนี้เสียงลากเท้าไม่ได้ดังมาจากชั้นบน แต่ดังมาจากใต้เตียงนอนของเขาเอง และแล้วเขาก็ได้รู้ความจริงที่น่ากลัวที่สุด ชื่อที่ปรากฏบนภาพถ่ายของชายผู้เป็นอัมพาตคนนั้น ไม่ใช่ชื่อของใครที่ไหนเลยครับ แต่เป็นชื่อของคุณชัด ซึ่งเป็นชื่อที่คนในครอบครัวเรียกเขาสมัยยังมีชีวิตอยู่ บางครั้ง สิ่งที่เราได้ยินในบ้านที่ดูเหมือนจะว่างเปล่า อาจเป็นเสียงเรียกร้องจากอดีตที่รอคอยการกลับมาของบางคน และบางทีคนคนนั้นก็อาจจะเป็นเราเองนะครับ